นะครับเมื่อถึงจุดหนึ่ง ตั้งแต่รับส่งตรวจ ผู้ที่ติดเชื้อจนกระทั่งนะครับแล้วก็ผู้ที่มีโรคประกันตนอยู่ประมาณ 300,000 กว่า ซึ่ง เราก็ได้รับ
ที่โรงพยาบาลก่อสร้างคราวนี้แคมป์โรงงานก่อสร้างเนี่ยเขาย้ายมาจากตัวอีกยังให้ไม่ให้ไปรวมกับแคมป์ใหญ่ปรากฏว่าระหว่างกัก
เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม นายภัครธรณ์ เทียนไชย ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ได้เรียกประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรี เพื่อประเมินภาพรวมสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ตลอดจนแผนการจัดสรรวัคซีนเพื่อฉีดให้กับประชาชน ซึ่งจะเริ่มพร้อมกันในทุกจังหวัดในวันที่ 7 มิถุนายนนี้ โดยสถานการณ์ขณะนี้ล่าสุดจำนวนผู้ติดเชื้อแม้จะลดลงไม่เกินหลักร้อยราย แต่ยังต้องคงมาตรการเฝ้าระวังเข้มข้น ค้นหาเชิงรุกรวดเร็วในสถานที่เสี่ยง เช่น โรงงาน ตลาดสด ตลาดนัด ชุมชนแออัด และแคมป์ก่อสร้าง ด้วยการลงพื้นที่ตรวจคัดกรอง เพื่อแยกแยะผู้ติดเชื้อ ไม่ให้สัมผัสเชื่อมโยงไปสู่คนในครอบครัว หรือในที่ทำงาน โดยนายแพทย์อภิรัตน์ กตัญญุตานนท์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชลบุรี ได้ชี้แจงเช่นกรณีในวันที่ 28 พฤษภาคม ในอำเภอศรีราชา มีผลผู้ติดเชื้อถึง 25 ราย ซึ่งพบว่าเป็นกลุ่มคนงานที่เคลื่อนย้ายมาจากกรุงเทพมหานคร และตรวจไม่พบเชื้อด้วย Rapid Test โดยให้แยกกลุ่มกักตัว 14 วัน กระทั่งมีคนไม่สบาย จึงทำการตรวจด้วยวิธีสวอปซ้ำตามมาตรฐานผลเป็นบวก ติดเชื้อโควิด และยังรอผลตรวจคนงานทั้งหมด โชคดีที่ยังไม่ได้เข้าไปรวมกับแคมป์ใหญ่ในไซต์งาน ซึ่ง Rapid Test เป็นการตรวจผลที่มีการคลาดเคลื่อน ไม่ตรงตามจริง ไม่เป็นที่ยอมรับในวงการแพทย์ ส่วนอีกแห่งเป็นตลาดสดขายผักและของทะเล ที่มีสภาพอากาศไม่ถ่ายเท จึงให้เร่งแก้ไขปรับปรุง สำหรับแผนการฉีดวัคซีนในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ มีประชาชนจองนัดยืนยันในแอปหมอพร้อมแล้วจำนวน 51,245 คน เป็นกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป และกลุ่มผู้มีโรคประจำตัว 7 โรค โดยจังหวัดชลบุรีได้รับเกณฑ์จัดสรรวัคซีนจำนวน 54,000 โดส จึงเพียงพอรองรับ แต่ยังหวังว่าจะได้จำนวนวัคซีนเพิ่มอีก เพราะเป็นเมืองเศรษฐกิจที่สำคัญ ทั้งพาณิชย์ อุตสาหกรรมท่องเที่ยว และที่สำคัญ บุคลากรทางการแพทย์จังหวัดชลบุรีทั้งหมด มีศักยภาพสูง ในความสามารถให้บริการฉีดวัคซีนประชาชน ได้มากถึง 30,000 คนต่อวัน